น้ำด่างบำรุงไตจริงหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามีคนบอกมาว่าณตอนนี้เนี่ยพอของเสียในร่างกายสูงนะครับ จะส่งผลทำให้ในร่างกายเนี่ยมีภาวะเป็นกรดนะครับ เพราะฉะนั้นการรับประทานน้ำด่างเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการปรับความเป็นกรดเป็นด่างในร่างกายได้ อธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเรารับประทานน้ำด่างหรือน้ำอัลคาไลน์เข้ามาเนี่ย พอมาถึงกระเพาะนะครับ ต้องเข้าใจก่อนว่าในกระเพาะเราเองเนี่ยก็จะมีในเรื่องของตัวน้ำย่อยนะครับ มีกรดเกลือนะครับ ตัวไฮโดรคลอริกเนี่ย พอเวลาน้ำด่างเข้ามาเนี่ยร่างกายก็จะทำการปรับความเป็นกรดเป็นด่างทันทีนะครับทำให้ตัวน้ำด่างที่เข้ามาเนี่ยกลายเป็นกลางทันทีนะครับ พี เอช กลายเป็นกลาง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามองในมุมว่ามันจะช่วยในเรื่องของการไปปรับความเป็นกรดเป็นด่างในร่างกายไหมนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะทำได้นะครับ มันจะต่างจากตัวโซดามินนะครับ โซดามินเนี่ยพอรับประทานเข้ามาในร่างกายปุ๊บเนี่ยมันจะไปจับตัวนะครับ และปรับโครงสร้างให้กลายเป็นด่างได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีของใครนะครับที่มีภาวะร่างกายนะครับ มีของเสียในร่างกายเยอะนะครับ ในกรณีของไตเสื่อมเนาะต้องระมัดระวังในเรื่องของการรับประทานน้ำด่างแล้วก็น้ำอัลคาไลน์นิดนึงนะครับ เพราะว่าในบางกรณีเนี่ยเขามีในเรื่องของการเพิ่มเติมแร่ธาตุต่างๆ เข้าไปด้วย โดยเฉพาะของใครนะครับที่อยู่ในระยะ สาม บี สี่ ห้า นะครับ บอกได้เลยนะว่าในเรื่องของการดูแลนะครับ ฟื้นฟูและซ่อมแซมเนี่ยต้องพยายามดูด้วยนะว่าสารอาหารที่ช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูและซ่อมแซมนั้นเนี่ยมีงานวิจัยไหมว่าช่วยเรื่องของการเพิ่มการทำงานของไต ลดค่าของเสียชะลอความเสื่อมนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยตี้มีอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Mozuku Fucoidan เนาะตัวนี้เนี่ย made in Japan นะครับ เพราะฉะนั้นใครสนใจก็สามารถพิมพ์สนใจเข้ามาที่ด้านล่างได้เลยนะครับ หรือว่าสอบถามเข้ามาได้ที่แอตตี้ธนเวชนะครับ หรือกดดูตะกร้าที่ช่องโปรไฟล์ได้เลยครับ